สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่มี brand endorser สวยมากพิมเชื่อว่าหลายๆคนต้องหลงรักเธอเหมือนที่พิมเองก็รักเธอเช่นกันนะคะนี่นะคะคือพอลล่าเทเลอร์นั่นเองนะดานะคะพอลล่าเทเลอร์เป็น brand endorser ให้กับ Merci Sleeping Mask ทู นะคะซึ่งหลายๆคนที่เคยเห็นดาราเป็น brand endorser ให้กับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ skin care นู่นนี่มากมายเนี่ยคุณคงจะเคยมีคำถามในใจพิมว่าเขาใช้จริงหรือแล้วมันดียังไงแล้วมันใช้แล้วผิวสวยจริงไหมนะคะนี่คือหน้าตาของเจ้าผลิตภัณฑ์ถ้าเผื่อคุณเดินในห้างคุณไปเคยเห็นนะคะคือมีพอลล่านะคะทำท่ากำลังทาเจ้ามาสก์ตัวนี้อยู่ด้วยนะคะก็เลยแบบถ้าขนาดพอลล่ายังทาแล้วฉันจะพลาดได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะโดยส่วนตัวพิมเองเนี่ยเคยเดินสวนกับคุณพอลล่านะคะในสยามดิสคัฟเวอรี่เข็นรถเข็น baby มานะคะพิมก็ต้องตะลึงว่าปกติคนเป็นแม่เขาจะต้องแบบโทรมๆนิดนึงดูเหนื่อยๆอะไรอย่างนี้ไม่ใช่หรอแต่ไม่มีนะคะพอลล่าไม่มีสัญญาณเหล่านั้นเลยคือเธอสวยเด้งเต่งตึงหน้าเป๊ะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาดูกันค่ะว่า Merci จะเป็นความลับของพอลล่าหรือเปล่านะคะบอกว่าเป็น Sleeping Mask ทู ตื่นมาใส่ไม่ต้องรอไปดูรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะทาง Merci เนี่ยนะคะบอกไว้ว่าคุณสามารถจะบอกลาความหมองคล้ำของผิวได้ด้วยการใช้ Merci Sleeping Mask ทู นะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องเจอมลภาวะแสงแดดมากๆทำให้ผิวหมองคล้ำนะคะหรือเป็นคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะแล้วยังต้องใช้เครื่องสำอางในทุกๆวันเป็นเวลานานๆนะคะและก็ยังมีอีกหลายสาเหตุนะคะที่ทำให้ผิวไม่กระจ่างใสขาดความสดชื่นและดูไม่มีชีวิตชีวานะคะทำให้การบำรุงผิวเพียงแค่ช่วงเช้าและเย็นนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอแต่มันก็คงจะดีกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ต้องไปเสียตังค์แพงๆนะคะในการที่ไปทำเลเซอร์หรือไปนอนบนเตียงที่คลินิกต่างๆเป็นเวลานานๆเพื่อทำทรีทเมนต์นะคะเขาบอกว่าเพียงใช้เจ้า Merci Sleeping Mask ทู นะคะจะช่วยคุณได้หน้าตาผลิตภัณฑ์กันนะคะเมื่อคุณซื้อมาครั้งแรกนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะคือมีพลาสติกหุ้มเอาไว้นะคะมีรายละเอียดเป็นภาษาไทยนะคะเป็นสติกเกอร์แล้วก็มีรูปพอลล่าอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะเมื่อคุณแกะพลาสติกออกนะคะจะได้เป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นกล่องสีฟ้าเงินนะคะแบบนี้โดยที่ข้างกล่องเนี่ยนะคะระบุชัดเจนถึงเลขที่รับแจ้งของอย.นะคะระบุว่ามีขนาดสามสิบกรัมนะคะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นเนี่ยจะอยู่ในกล่องนะคะมาเป็นนี่เป็น leaflet แบบนี้นะคะสามารถจะเปิดมาอ่านได้ส่วนเจ้าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะจะเป็นกระปุกสีฟ้าอ่อนนะคะแล้วก็ฝาสีเงินเปิดออกมาปุ๊บด้านในก็มีเจ้าตัว stopper หนึ่งอันนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ผลิตภัณฑ์ไหลออกมานะคะแล้วก็สำหรับหน้าตาผลิตภัณฑ์เป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นสีขาวข้นนะคะต้องบอกว่าข้นมากคุณคว่ำยังไงก็ไม่มีทางที่จะหลุดออกมาแน่นอนนะคะเนื้อของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ จะเป็นอะไรที่เหมือนเป็นสปริงเลยนะคะคือเป็นเนื้อสีขาว แล้วก็แบบมันเด้งนุ่ม นะคะ นี่คือลักษณะของ sleeping mask ที่คุณเคยเห็นไหมที่ต้องถามแบบนี้เพราะว่า sleeping mask จำนวนมากนะคะพอหลังจากที่ทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยนะคะจะยังคงทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้นะคะแต่ว่าสำหรับ Merci Sleeping Mask ทู นะคะนี่คือผลลัพธ์หลังจากที่นวดลงไปเพียงแค่เนี่ยค่ะแป๊บเดียวสิบห้าวิตรงนี้นะคะคุณสังเกตเลยว่าซึมลงไปแทบจะเกือบหมดนะคะแล้วก็เขาบอกว่าหลังจากที่ทาลงไปแล้วประมาณห้านาทีเนี่ยคุณทิ้งไว้คุณสามารถเข้านอนได้เลยนะคะมาดูข้อมูลที่อยู่ในกล่องกันนิดนึงนะคะตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้เลยนะคะว่าหลังจากที่คุณใช้ Merci Sleeping Mask ทู แล้วเนี่ยนะคะผลลัพธ์ที่คุณควรจะคาดหวังได้มีอะไรบ้างนะคะเออเขาบอกว่าหนึ่งเลยนะคะคือสามารถคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวอย่างเร่งด่วนแต่อ่อนโยนเออมันสำคัญตรงเร่งด่วนนะบางทีแบบพรุ่งนี้จะไปปาร์ตี้แล้วเราต้องการความด่วนตอนนี้นะคะแล้วก็ช่วยผิวแลดูนุ่มกระจ่างใสนะคะแล้วก็รูขุมขนเนี่ยดูกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆแล้วที่สำคัญนะอันนี้บอกว่าสามารถลดอาการแพ้การอักเสบของสิวได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวให้ดูนุ่มฟูขึ้นมาแล้วก็บำรุงผิวอย่างล้ำลึกให้ความชุ่มชื่นและดูมีชีวิตชีวามากค่ะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าผลลัพธ์ที่เราสามารถคาดหวังได้จากการใช้ Merci Sleeping Mask ทู อย่างต่อเนื่องเป็นประจำนั้นคืออะไรนะคะก็ต้องเป็นคำถามต่อไปใช่ไหมว่าเขาใส่อะไรลงไปในเจ้ามาสก์ตัวนี้ล่ะที่ทำให้มาสก์ตัวนี้มีคุณสมบัติที่จะช่วยให้ผิวเราดูใสเนียนเด้งได้ขนาดนั้นนะคะที่ด้านหลังของเจ้าตัวโบชัวนี้นะคะก็มี list ของส่วนผสมต่างๆที่เขาบอกเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ได้มาจากประเทศในฝั่งทวีปยุโรปนะคะไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์หรือฝรั่งเศสนะคะเรามาดูไล่กันไปทีละตัวเลยค่ะตัวแรกนะคะคือสารสกัดจากราสเบอร์รี่นะคะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสนะคะตัวที่สองนี้สำคัญมากโดยเฉพาะสำหรับพิมนะคะเป็นสารสกัดจากดอกดาฟโฟดิลนะคะซึ่งเป็นตัวที่ช่วยป้องกันกระบวนการออกซิเดชันของผิวนะคะหลายคนจะงงเอ๊ะออกซิเดชันของผิวคืออะไรล่ะคะก็คือการที่ทำให้เกิดมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆบนผิวของเราหลังจากนั้นก็ค่อยๆลึกลงลึกลงเรื่อยๆเนี่ยนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดว่ามีการยับยั้งการเกิดกระบวนการออกซิเดชันเนี่ยก็คือเป็นการยับยั้งการเกิดริ้วรอยบนผิวหน้าของเรานี่เองนะคะอ่ะตัวถัดไปเป็นสารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะทุกคนทราบกันดีนะคะของไทยเราก็มีเช่นกันนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดและมลภาวะนะคะแล้วยังช่วยลดการอักเสบของผิวได้อีกด้วยค่ะสำหรับตัวที่สี่นะคะคือคอลลาเจนอนุภาคเล็กสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกหรือในชื่อที่หลายๆคนที่คุ้นเคยเป็นภาษาอังกฤษนะคะคือ Hydrolyzed Collagen นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยเติมเต็มโครงสร้างผิวให้ดูนุ่มนะคะเนียนกระชับแล้วก็เด้งเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนะคะตัวถัดมาคือสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารที่ช่วยลดพวก ความเข้มนะคะของจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆที่อยู่บนใบหน้าของเราทำให้ผิวเราดูเนียนเรียบทั่วกันทั้งหน้านะคะตัวถัดมาคือจะเป็นกรดอะมิโนที่ได้จากน้ำมันรำข้าวตัวนี้สำคัญอีกเช่นกันนะคะเป็นตัวที่ช่วยซ่อมแซมผิวที่ถูกทำลายแล้วเนี่ยให้ดูมีสภาพดีขึ้นแล้วยังไปช่วยนะคะกระบวนการในการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ผิวของเราอีกด้วยค่ะสำหรับตัวที่เจ็ดนะคะตัวนี้คือสารสกัดจากแบเบอรี่นะคะตัวนี้ก็บอกว่า สำคัญอีกเช่นกันนะคะสำหรับใครที่อยากมีผิวกระจ่างใสตัวนี้นี่เป็น key เลยนะคะ เพราะบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยยับยั้งการกระตุ้นของเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ เป็นการลดการเกิดเมลานินบนผิวของเราเองค่ะทำให้ ผิวของเราเนี่ยแทนที่ขาวๆอยู่ใช่ไหมไปมีเมลานินที่มันเป็นสีเข้มๆมาเป็นจุดๆเนี่ยถ้าเกิดมีตัวนี้นะคะคือจะช่วยยับยั้งกระบวนการนั้นทำผิวเราดูขาวกระจ่างใสได้ค่ะและตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะคือวิตามินซีวิตามิน อี นะคะซึ่งเป็นสุดยอดวิตามินอาหารผิวนะคะในการช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยค่ะวิธีการใช้เจ้า Merci Sleeping Mask ทู ตัวนี้นะคะก็ง่ายแสนง่ายนะคะเพราะออกแบบมาให้ใช้ง่ายจริงๆนะคะคุณอาจจะเคยใช้ mask หรือว่า Sleeping Mask ตัวอื่นๆมาก่อนนะคะซึ่งก่อนคุณจะใช้ mask ตอนนั้นบางทีคุณก็ลงโทนเนอร์ลงเซรั่ม eye cream อะไรต่อมีอะไรลงไปก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดสำหรับเจ้า Merci ตัวนี้นะคะเขาบอกเลยว่าถ้าวันไหนที่คุณจะใช้ Merci Sleeping Mask ทู ใช้ชั้นตัวเดียวเอาอยู่นะคะคือหลังจากที่ล้างหน้าสะอาดเรียบร้อยนะคะซับหน้าให้แห้งแล้วนะคะสามารถที่จะลงเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะลงหนานิดนึงนะคะลงทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอเว้นเว้นริมฝีปากแล้วก็รอบดวงตาไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ควรจะไปโดนตรงส่วนเหล่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็ทาไปสักประมาณห้านาทีนะคะจะแห้งหายไปเลยอย่างเหมือนที่เมื่อกี้พิมลงทาให้ดูที่หลังมือนี้นะคะตอนนี้นี่คือหายไปเลยเหมือนกับไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะคุณอาจจะเคยเจอ sleeping mask ประเภทที่แบบเหนียวหนึบพอนอนแล้วติดหมอนอะไรขึ้นมาอันนี้จะไม่มีอาการนั้นเลยค่ะหลังจากที่ตื่นมาตอนเช้าก็ล้างออกค่ะตามปกติเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นผิวที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เพราะว่าพัฒนามาโดยแพทย์เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกดารานักร้องเซเลบเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้จริงเห็นผลจริงนะคะไม่ใช่เป็นแค่เพียงพรีเซนเตอร์หรือเป็น brand endorser ให้นะคะสำหรับข้อมูลอย่างหนึ่งนะคะที่ให้มาในเจ้า leaflet ของ Merci Sleeping Mask ทู ที่น่าสนใจมากๆนี้พิมอยากจะนำมาแชร์นะคะคือเขาให้วิธีการทดสอบหาสารต้องห้ามเบื้องต้นด้วยตนเองมาด้วยนะคะโดยที่อย่างแรกคือการหาสารสเตียรอยด์นั่นเองนะคะถ้าคุณอยากทราบว่าครีมมาสหรือผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้นั้นมีสเตียรอยด์ไหมนะคะอย่างแรกเลยนะคะให้เอาครีมตัวนั้นเนี่ยนะคะมาทาที่ใต้ท้องแขนที่หนึ่งจุดจากนั้นใช้พลาสเตอร์แปะลงไปนะคะแปะทับไปก่อนแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะไม่ต้องทาอะไรเลยนะคะแล้วก็พลาสเตอร์แปะลงไปเช่นกันแล้วก็ทิ้งไว้นะคะประมาณหกชั่วโมงจากนั้นเมื่อลอกออกให้สังเกตว่าตรงผิวเปล่าของคุณกับตรงผิวที่คุณทาครีมหรือมาสนั้นไว้นั่นน่ะผิวตรงนั้นผิวดูซีดกว่าหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าผิวของคุณดูซีดกว่าในจุดที่ทามาสหรือครีมนั้นแสดงว่าครีมหรือมาสตัวนั้นมีส่วนผสมของสเตียรอยด์ค่ะสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะคะคือวิธีการหาสารไฮโดรควิโนนและสารประหลอดนั่นเองนะคะเขาบอกว่าอย่างแรกคือให้นำน้ำผงซักฟอกเข้มข้นนะคะซึ่งพิมพ์เตรียมไว้ตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็กระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่นนะคะแล้วก็ครีมต่างๆที่คุณต้องการจะทดสอบค่ะเขาบอกว่าให้เอาครีมเนี่ยนะคะป้ายลงไปบนกระดาษทิชชู่จากนั้นหยด น้ำผงซักฟอกเข้มข้นเนี่ยนะคะลงไปแล้วดูว่าหลังจากที่ผ่านไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยเจ้าครีมตัวนั้นเนี่ยนะคะตรงน้ำผงซักฟอกเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแสดงว่าครีมหรือมาสก์ตัวนั้นที่คุณกำลังทดสอบอยู่เนี่ยมีส่วนผสมของสารไฮโดรควิโนนและสารปรอทนะคะเพราะนั้นเรามาทดสอบกันเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะพิมพ์เตรียมทั้งมาสก์ทั้งครีมไม่ว่าจะเป็นหน้าและตัวนะคะมาทั้งหมดสี่ตัวเราจะทดสอบไปพร้อมกันนะคะวางลงที่สี่จุดตรงนี้นะคะพิมพ์จะเริ่มตัวแรกด้วยการเอาเจ้า Merci ลงก่อนเลยนะคะ ป้ายเพียงแค่นิดเดียวก็พอนะคะพิมพ์จะกำหนดนิ้วด้วยนะ จะได้ไม่ผสมกันนะคะไม่ไปปนกันนะคะ นิ้วก้อยนะคะสำหรับ Merci ครีมมันถัดมานะคะ นี่จะเป็นครีมทาหน้าเหมือนกันนะคะที่มีความเข้มข้นสูง แนะนำให้คุณลองไปทำดูที่บ้านก็ได้นะคะเพราะเห็นว่าน่าจะเป็นการทดลองที่น่าสนใจนะคะอันนี้จะเป็นมาสก์นะคะเป็นมาสก์แต่เป็นมาสก์แบบล้างออก นิ้วกลางนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น โลชั่นบำรุงผิวกาย เวลาคุณทดสอบคุณไม่จำเป็นต้องใช้ปริมาณมากมายนะคะใช้แค่นิดหน่อยก็พอ นะคะจากนั้น นะคะนี่คือน้ำผงซักฟอกเข้มข้นพิมพ์ใช้หลอดในการคนนะคะจะได้ใช้หลอดสามารถดูดขึ้นมาได้ด้วยจุดแรกนะคะจะเป็น Merci จุดที่สองครีมบำรุงผิวหน้าแบบเข้มข้น จุดที่สามมาสก์แบบล้างออก จุดที่สี่ โลชั่นบำรุงผิวกายค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรา ทดสอบกันครบสี่ตัวแล้วนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งเวลาไว้ตามที่เขาบอกในนี้นะคะว่าให้รอเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วเรามาดูกันค่ะว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วนะคะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ปึ้งตัวนี้จะคือ Merci นะคะตัวนี้คือ Mask Merci สังเกตว่า ไม่มีสีน้ำตาลเกิดขึ้นนะคะต้องให้ดูนิดนึงว่าไอ้เจ้าสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ยเป็นสีที่มาจาก น้ำผงซักฟอกนะคะไม่ใช่เป็นสีของตัวครีมนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าเข้มข้นที่เอามาทดสอบคู่กันนะคะอันนี้จะเป็นมาสก์แบบล้างออกนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวบำรุงผิวกายนะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่านะคะผลิตภัณฑ์ที่พิมพ์เลือกใช้นะตอนนี้เนี่ยนะคะทุกตัวไม่มีตัวไหนที่มีส่วนผสมของไฮโดรควิโนนหรือสารประหลอดเลยนะคะพิมพ์อยากแนะนำนะคะให้คุณลองทำการทดสอบนี้ดูที่บ้านนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่าสารที่คุณเลือกมาใช้นะคะสิ่งที่เป็นส่วนประกอบผลิตภัณฑ์ที่คุณเลือกมาใช้เนี่ยเป็นของที่ดีแล้วก็ดีต่อผิวแล้วก็ดีต่อสุขภาพของคุณค่ะก็ทำการทดลองกันเรียบร้อยนะคะมาถึงความคิดเห็นส่วนตัวของพิมพ์กันบ้างนะคะหลังจากที่พิมพ์ได้ลองใช้เจ้าตัว Merci Sleeping Mask ทู นะคะพิมพ์ต้องบอกว่าพิมพ์มาเริ่มใช้ตอน Mask ทู ตอนนี้นี่เลยนะตอนที่เขาเป็น Mask หนึ่ง พิมพ์ก็ไม่ได้ลองใช้นะคะพอหลังจากที่ได้เริ่มใช้เนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกก็จริงหรอมันเป็นแค่กระปุกเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะ กลิ่นก็แบบเหมือนกลิ่นผลไม้อะไรอย่างงี้นิดนึงค่ะกลิ่นอ่อนๆนะคะแล้วก็เนื้อเข้มข้นดูก็ขาวๆแบบปกติเหมือนครีมที่เราเคยใช้ทั่วไปไม่น่าจะมีอะไรพิเศษนะคะแต่ว่าอย่างแรกเลยที่ประทับใจก็คือประประทับใจในความง่ายนะคะไม่ต้องมาแบบทานู่นทานี่ลงนู่นลงนี่ก่อนนะคะพอลงไปที่ผิวปุ๊บเนี่ยนะคะตัวเดียวจบสำหรับในแต่ละคืนโดยเฉพาะยิ่งวันไหนที่แบบออกไปข้างนอกมาทั้งวันเหนื่อยมากล้างเครื่องสำอางเสร็จรู้ว่าวันนี้โทรมแน่แล้วพรุ่งนี้จะไปไหนต่อไปปาร์ต้งปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะใช้ตัวนี้นะคะรับรองว่าหน้าแบบตอนเช้าตื่นมามันดู bright มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่ง <laughs> เป็นไปได้ไม่น่าเชื่อแล้วที่สำคัญคือหลังจากทาไปแล้วเนี่ยห้านาทีกับ sleeping mask ทั่วไปเนี่ยนะคะจะยังค้างอยู่บนผิวอีกเยอะมากเลยคือจะนอนทีเนี่ยต้องนอนคอตั้งอย่างนี้เลยนะเพราะว่าถ้าเอียงไปเนี่ยคือติดหมอนนะคะแต่ตัวนี้ไม่มีอาการนั้นเด็ดขาดที่บอกเลยผ่านไปแค่ห้านาทีนะคะแห้งเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบที่จะทาแป้งฝุ่นหรืออะไรนี้ทับนะคะสามารถทาแบบลื่นเลยนะคะไม่ใช่แบบประเภทที่แบบหนึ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 บบนใบหน้านะคะถือว่าเป็น texture ที่ทำให้สบายผิวอย่างมากนะคะนั่นคือความประทับใจในตัวลักษณะของเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็วิธีการใช้นะคะส่วนผลลัพธ์ที่พิมพ์ได้เนี่ยนะคะมาเทียบกันเลยดีกว่ากับผลลัพธ์ที่เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าเราจะได้จากการใช้ตัวนี้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะคะพิมพ์บอกเลยว่าพิมพ์ได้อย่างน้อยสามข้อเป๊ะๆชัวร์ๆเลยคือหนึ่งคือคืนความสดชื่นให้ผิวอย่างเร่งด่วนและอ่อนโยนนะคะเพราะว่าตรงนี้พิมพ์บอกว่าพิมพ์ใช้แล้วนะไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการคันไม่มีอาการแสบไม่มีผิวตรงไหนลอกหรือไหม้ทั้งสิ้นนะคะคือเรียกว่าอ่อนโยนมาสก์หลายๆตัวบางทีถ้าคุณใช้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกถึงความยิบยิบอะ ไม่ถึงกับแสบนะแต่บางตัวอาจจะมีเอ้ยยิบยิบแล้วนะมันทำปฏิกิริยาอะไรกับผิวเราแต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีเลยนะคะลงไปแบบอ่อนโยนแล้วก็บำรุงทันทีอย่างที่สองที่ทำได้คือช่วยให้ผิวแลดูขาวเนียนนุ่มกระจ่างใส ในหลายๆครั้งเนี่ยเราใช้ครีมบำรุงทั่วไปนะคะแล้วเราเข้านอนตื่นเช้ามาหน้าเราก็จะดูหมองๆปกตินี่แหละล้างหน้าเสร็จก็ดูธรรมดานะคะแต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นมาสก์ตัวนี้คืนไหนปุ๊บเนี่ยนะตื่นมาล้างหน้าเสร็จปุ๊บหน้ามันดูขาวกระจ่างตั้งแต่ยังไม่ได้ทาบำรุงตอนเช้าเลยด้วยซ้ำนะคะคือเรียกว่าให้เป็นต้นทุนไว้ก่อนแล้วเพราะบำรุงค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะอย่างที่สามที่พิมได้นะคะคือเป็นการบำรุงผิวอย่างล้ำลึกและชุ่มชื่นมีชีวิตชีวาพิมต้องบอกว่าผิวมันรู้สึกถึงความเด้งนะคะในหลังจากที่ใช้ผ่านไปหกชั่วโมงตื่นมาล้างออกมันเด้งบางทีเราก็งงเนอะไม่ล้างออกได้ไหม <laughs> เพราะเราอยากให้มันอยู่กับเรานานๆนะคะส่วนเรื่องการลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำลดอาการแพ้ของสิวเนี่ยนะคะพิมต้องบอกว่าพิมไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ในจุดนี้ได้เพราะว่าพิมเองเนี่ยไม่ได้มีฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ไม่ได้มีสิวแล้วนะคะคือหมดวัยที่จะเป็นสิวไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสได้ใช้เจ้าตัวนี้นะคะและเป็นท่านที่มีสิวเนี่ยนะคะลองคอมเมนต์ให้พิมทราบนิดนึงค่ะว่าคุณใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วยได้ไหมในเรื่องสิวนะคะพิมจะได้แบบเป็นความรู้ด้วยนะว่าเออในส่วนที่พิมไม่สามารถทดสอบได้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับข้อมูลต่างๆที่เป็นสถานที่จัดซื้อนะคะเดี๋ยวที่มันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวพิมจะใส่ไว้ให้ใน info box ด้านล่างนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองสวยแบบพอลล่านะคะความสวยป้ารอไม่ได้พอลล่าคงรอไม่ได้เช่นกันนะคะจะได้หน้าเด้งกันทั่วนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ